โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่เกม Rov นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นไปแล้วนะครับ แล้วผมจะมาพากย์ย้อนหลังแล้วกันนะครับ พอดีอัดไว้นะครับในช็อตที่ เล่นแวนเฮลซิงนะครับ แต่เป็นแนวแบบไปแจกเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับ แจกจนไม่คิดว่าจะพลิกกลับมาชนะได้นะครับ เกมนี้ก็มีเล่นกับ คนรู้จักในกลุ่มไลน์นะครับ อ่ะนะครับ เราตัดมาช็อตนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างช็อตนี้ <laughs> ผมไปสู้ไปไปร่วมสู้กับสกัดนะครับ แล้วมีไอรี่มาป่วนนะฮะ ไอรี่มันอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลยนะครับ ดูครับ ดูแวนผม <laughs> ตีเต่าไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ออกรองเท้าไปนะครับ ดูครับ จะพยายามเข้าไปฆ่าไอรี่นะฮะ คือ ด้วยตัวด้วยอะไรแล้วนะครับ เปาะก็ไอรี่เยอะนะครับ แต่พยายามจังนะครับ แต่ว่าเรามีโล่เป็นสกัดนะครับ อันนี้ คือการตี creep เนี่ย มันก็ได้ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ บางคนขี้เกียจฟาร์มนะครับ อย่างผมขี้เกียจฟาร์มผมก็มาตี creep นะครับ นั่นไง นั่นไง นั่นไงนะครับ ดู step step แบบแจกๆนะครับ โอ้โห จะพยายามจะวิ่งนะครับ คือผมเอาแนวการเล่นของเกม <laughs> Line Ranger มาใช้นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาตีป้อมนะครับ อัดป้อมอย่างเดียวนะครับ สำหรับคนที่แบบดูสไตล์การเล่นผมมาจากช่องกิ๊กก๊อกนะครับ ที่ผมลงประจำนะครับ ก็เป็นแนวแบบเน้นตีป้อมนะครับสำหรับแวนผมนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราก็ไปดูกันต่อนะครับ ช็อตนี้เรายังไม่ตายนี่หว่า แล้วเราไปตายบ่อยช็อตไหนวะเนี่ย เอ่อ ทาร่ามา ไม่กลัว ดูครับ ดู เข้ามาขนาดนี้แล้วไม่ถอยจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ดูทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงอีกนะครับ เล่นน่าเกลียดนะเนี่ยแวนเนี่ย อืม นะครับ ดูครับ ดูครับ เหลือเลือดนิดเดียว ไม่ถอยอีก เออ นั่นไงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ตายเลยเนี่ย แต่ว่าคือจะกลับพร้อมกันไม่ได้นะ อย่างช็อตนี้สกัดจะกลับนะครับ ผมก็ ต้องอยู่ไปก่อนนะครับ ต้องอยู่กันป้อมไปก่อนนะสำหรับช็อตนี้ เอ้า เฮ้ย ไอรี่เราฆ่าได้เว้ย ไอรี่ฝั่งเราฆ่าได้นะครับ ไอรี่ฝั่งเราฆ่าได้นะครับ หุย double tap เลยเหรอ โหดอ่ะ ฆ่ามาลอสแล้วก็ฆ่าจีน่าได้ด้วย ทาร่าเฮ้ย มาดิสกัด ถ้าสกัดมานี่เราต้องกลับนะ เลือดแบบนี้ไม่อยู่นะครับ <laughs> เปาะด้วยนะครับ ของก็ยังออกไม่ได้เลยนะครับสำหรับแวนเฮลซิงของผมนะครับ สายฆ่าเรานะครับ ตกลงเราจะเป็นตัวฆ่าหรือว่าตัวแบบมาเป็นตัวป่วนนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นแวนเฮลซิงนะครับ ก็ไปดูกันต่อนะครับ นี่เรายังไม่ตายนะฮะ ผ่านไปสองนาทีกว่าๆนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ตายนะครับ คือเป็นคลิปที่ผมอัดไว้แล้วแหละนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะใส่แค่เพลงประกอบนะครับ แต่ว่าอาจจะดู อยากจะลองว่าลองมาพากย์นะครับ พากย์หลังจากเล่นดูนะครับ ดูซิว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ แต่นี่ก็พากย์ง่ายนะสำหรับคนที่จะ cast เกมนะครับ เล่นให้จบแล้วนะครับ ค่อยมาพากย์ทีหลัง อันนี้ก็พากย์ง่ายนะครับ เอา เอาดิ ตีเต่าไปก่อนนะครับ ความสามารถเรายังไม่ถึงนะครับ ตีเต่าไปก่อนนะครับ เต่านี้ได้เหรียญเยอะนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยได้ตั้งเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับ ค้างช็อตนี้มีกระตุกนะครับ ดูดู ไม่ฆ่าเอ้าหุยไอรี่เราโดนมาล้อสับแล้วฮะ อู้ฝั่งนู้นเขาป่วนกันมากเลยนะครับฝั่งเราเนี่ยสกัดก็ ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่ตายนะครับยังตึงๆอยู่นะครับช็อตนี้ยังตึงๆอยู่นะครับ เอา ขอป้อมสักป้อมดิเอา เฮ้ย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  รอดไหมเนี่ยเอาเออ อันนี้ไม่ตาย ปลาผิดไอรี่บอกว่าปลาผิดทิศทางนะครับอ้าวค่อยๆสู้ไปนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ ลองแอดชื่อมานะครับผมก็รับไม่ได้ทุกคนนะ แต่คนที่ไม่ออนผมก็จะคัดออกนะครับแล้วก็รับคนที่ขอเข้ามาใหม่นะครับอะไรประมาณนั้นวนเวียนอยู่นะครับ คนที่ไม่ออนประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยผมจะคัดออกนะครับจินน่า ลำบากแล้วลำบากแล้วโอ้ยโอ้ยไม่น่ารอดจะวิ่งเข้าไปทำไมเนี่ย นี่ไงช็อตนี้ยังตามมาครับปล่อยให้เพื่อนตายฮะ ช็อตนี้เราปล่อยให้สกัดตายนะครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าก็พยายามไม่แจกนะครับ หลักๆแล้วพยายามไม่แจกก็เลยหนีนะครับรู้ว่าตัวเองอ่อนก็เลยออกมานะครับ โอ้ยไอริสาโอ้ช็อตนี้ไม่น่ารอดมั้งเนี่ยเรียบร้อย ulti ครับ ตายนะครับอ้าว ตายไปหนึ่งแล้วนะครับดูครับดูครับตายบ่อยแค่ไหนจะรู้นะฮะว่าผมตายบ่อยแค่ไหนนะครับตายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ วิ่งไปนะครับดูดู step วิ่งนะครับ ไม่ได้มีวิ่งหลบพงยงพงหญ้านะครับเขาบวกกันอยู่เราก็จะเข้าไปบวกนะครับเราเป็นสายแท้งไงจริงปะเราเป็นสายยิงนะครับนั่นไงนั่นไงนั่นไงเข้าไปทำไม มาลอสสับเข้ามาเรียบร้อยแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วครับนาคอสนาคอสนาคอสล้วงดีจังเลย ตายไปสองรอบแล้วนะครับไปดูกันอีกนะฮะ ตายบ่อยขนาดนี้นี่ไม่น่ามาโชว์นะครับแต่ก็ขอโชว์หน่อยกันเอ้าสักคนดิฆ่าให้เป็นประโยชน์สักทีมสักครั้งดิเออ ตายไหมเนี่ย โอ้ ยังไม่ได้นะครับ เอ้าแต่ยังไม่ตายนะครับตึงๆกันอยู่นะครับ เอ้าอู้ดูครับจะไปยิงทาร่ายิงไม่เข้านะครับ แต่รูนผมก็ติดเจาะเกาะอยู่นะแต่มันยังยิงไม่เข้านะเออนะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับยังไงผมก็ฝากช่อง Konggang Channel ด้วยนะครับผมทำเก็บเกี่ยวกับเกม Rov อยู่บ่อยๆนะครับส่วน Konggang Channel นะครับหลักๆผมก็ทำเกม Line Ranger นะครับ โอเคนะครับออกของดูเลือดแล้วเอ้ยโดนแน่มารอดมึง อืมนั่นไงสับมาแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วผมตายอีกครับครั้งที่สามนะครับ แจกไปสามครั้งนะฮะ ยังไม่วายนะฮะยังจะไปอีกนะครับ แจกไม่กลัวกลัวไม่แจกให้คลิปนี้นะครับพี่แวนบอกเอ้ามาอีกแล้วนาคอส คือผมรู้สึกว่านาคอสนี่มันล้วงดีมากเลยนะครับ สกัดเราเล่นดีนะฮะทั้งทาร่าทั้งสกัดนะครับแล้วก็ เอ่อตัวเวทตัวเมดนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งของทีมผมเป็นไอรีนะฮะ โอเคนะครับ หลายๆคนก็ถ้าเกิดว่าเล่นกับคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาจะเวลามังกรเกิดเนี่ยจะรีบมาตีนะครับ มันจะคือมันได้เหรียญเยอะ อย่างนี้ได้มากี่เหรียญเนี่ยอ่าได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ ได้เหรียญมาด้วยนะครับ อ่ะนะครับ เอาไง บวกเขาบวกกันอยู่อะเอ้ย โอ้โห เราต้องบวกดิ เอ้าฆ่าตัวดิ อ่า เนี่ยฮะ โอ้โห ได้เป็นคนช่วยสักทีนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอรีมาอีกแล้ว โอ้ย ตายอีกแล้ว ครั้งที่สี่ครับ ตายไปสี่รอบนะครับ โอ้โห คือเจอคนเล่นแบบนี้เนี่ย ทีมผมคงคงคิดด่าผมในใจนะ แต่ไม่กล้าด่านะครับ ด้วยเราเป็น <laughs> เกี่ยวไหม ด่าได้นะครับ แต่อย่าแรงนะครับ เอานะครับ อันนี้คิวได้นะ เอ้า ฆ่าได้ละ อืมฆ่าไปหนึ่งแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ตัวเวท ตัวเวทเราล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เอ้า ไปต่อครับ ไปต่อ ตายไปสี่นะฮะ แจกไปสี่นะครับ แต่ว่าคิวได้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ คือเราก็พยายามไม่แจกนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็อดไม่ได้นะฮะ เล่นการเล่นเกม Rov เนี่ย มันหัวร้อนได้ไวนะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับ คือพอเราโดนฆ่าเยอะ เราอยากเอาคืนไง แต่ไม่ดูตัวนะครับ วิ่งเข้าไปก็มีแต่ตายครับ โอ้โห นาคอสฆ่าทาร่าเราตายเลยเหรอ ทำไมทาร่าเราเปาะจังว่านาคอสฆ่าทาร่าเราได้ไงวะเนี่ย มาอีกอะมาอีกแล้ว มาลอสนี่มันสับดีจังเลย เอามันหน่อยดิ คือมันสับแล้วมันหนีอ่ะ โอ้เล่นเป็นนะครับเนี่ย เวทจะรอดไหมเวท เอ้า ตายครับ ออกดาบแล้ว มาแล้วครับ พลังโจมตีร้อย บวกมาร้อย บวกมาร้อย มารอด อืม ไม่รอด ไอริ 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 ฆ่าแล้วครับ อืม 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 นาคอสวิ่งสับ ฆ่าสองตายห้าครับ ไปต่อครับ ยังไม่วายนะครับ ตายไปห้ารอบแล้ว ดูแนวแล้ว เหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าดูตามนี้นะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยเพิ่งฆ่าไปสิบห้านะครับ ส่วนทีมคู่ต่อสู้นะครับฆ่าไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ดูตัวเลขแดงๆได้ แต่เราก็ยังลุยต่อนะครับ คือใจสู้ตลอดเลยครับ ทีมงานก็ถือว่าโอเคนะครับ เจอเจอทีมแบบนี้นะครับ สู้กันนี่ครับ อย่างคนเล่นเป็นเนี่ยเขาจะพุ่งมาหาที่ที่มังกรก่อนเลยนะครับ โดยที่ไม่ดูป้อมเลยครับ ปล่อยให้นาคอสมันตีป้อมเลยนะฮะ ดูครับ <laughs> ทีมงาน อืม ผมฆ่าเว้ย ได้ไปโซดากอนนะครับ ยังไง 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 ขอคืนหน่อยดิ ฆ่าเรามาหลายรอบแล้ว ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด มึง นั่นไงเรียบร้อยครับ แต่ผมไม่ได้ฆ่านะครับ อ้าว นะครับ แบบนี้ โอ้โห นาคอส โอ้ นาคอส แรงครับ นาคอสกับไอริเนี่ย เล่นเข้ากันดีมากเลยฮะ ตายครับ โอ้โห นะฮะ ตายไปหกรอบแล้วครับ ตายหกฆ่าสามนะครับ รู้สึกว่าประโยชน์ของตัวผมเองนี่น้อยมากเลยนะฮะ เนี่ย นาคอสเนี่ย ยิงก็ไม่ได้นะครับ มันหนีไวจังเลย หรือว่าจะซื้อมาเล่นนะครับผมมีตัววูคองเนี่ย เล่นวูคองทีไรฮะชอบจะแพ้นะครับก็เลย ยังไม่ค่อยได้เอามาเล่นซะบ่อยๆนะครับ คือนานๆถ้าเกิดว่าทีมมันขาดตัวสู้จริงๆนะครับถึงจะหยิบวูคองมาเล่นนะครับ เอาเอามันดิเอามันดิเอามันดิมันล้วงดียังนาคอสเนี่ย โอ้ยเนี่ยหนีไม่ทันอีกแล้วหนีไม่ทันอีกแล้วโดนล็อกอีกอือหือเอาเฮ้ยได้เว้ยได้ครับได้อื่น เอาโอ้ตายอีกแล้ว อือหือไอรี่กับนาคอสตัวนี้ทีเด็ดเลยครับ เอาเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมจะแตกเนี่ยช็อตนี้ป้อมจะแตกนี่หว่าโอ้ นิดเดียวครับโอ้โหครับฆ่า ฆ่านาคอสตายได้ฮะ โอ้แบบนี้ได้เปรียบเลยครับฆ่าไปห้าครับตายไปเจ็ดนะครับ โอ้แบบนี้ได้เปรียบครับคือตัวหลักของทีมนี้เป็นนาคอสนะครับคือถ้าเกิดนาคอสตายเนี่ย คือฆ่าได้เลยเนี่ยตัวเวทไม่เท่าไหร่ครับอ่อนมากเลยนะครับเจอ ยิงครับยิงตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าคือพอมันสับมาแล้วมีตัวตามเนี่ยทำให้ให้ทีมมันดูได้เปรียบนะครับแต่ตอนนี้ตัวฆ่ามันตายฮะ ตัวฆ่ามันตายครับเราถือโอกาสนี้ ลุยเลยครับอืมไอริเหลือไอริตัวหนึ่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไงคีบเข้าแล้วแบบนี้คีบเข้าค่อยเข้านะสำหรับน้องๆที่เล่นเกม Rov นะฮะ คีบเข้าแล้วค่อยเข้านะครับเน้นตีป้อมนะครับเอาป้อมให้แตกนะครับจังหวะเพื่อนบวกกันนะครับเราเล่นสายเนี่ย เราต้องตีป้อมให้แตกนะครับโอ้โหได้เปรียบเลยครับได้เปรียบเลยครับ ได้เปรียบอะไรแล้วป้อมเราจะแตกแล้วนะครับก็ถือว่าสูสีนะครับสูสีสูสีไม่เอ่ย เอานะครับ เฮ้ยป้อมจะแตกนะครับอันนี้ผมกดตีป้อมอย่างเดียวเลยครับคือตั้งค่าให้มันตีป้อมให้ได้เอ้า เอ้ยมีดูเลือดนะ เอ้าโดนอันติ จะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกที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 นึงป้อมแตกแล้วครับเออเรียบร้อยครับแบบนี้ครับโอ้โหแบบนี้ได้เปรียบเลยครับ แบบนี้ได้เปรียบเลยครับแวนผมแวนเข้าเลยครับอือหือช่วยไปสิบครับ อือหือ เฮ้ยมีสิทธิ์พลิกเกมชนะนะครับเนี่ยว่าแล้วนี่ครับช็อตนี้คือเป็นช็อตพลิกเกมนะครับ เนี่ยครับยิงป้อมแล้วไหลลงเร็วครับ โอ้ไม่ยอมถอยลืมตัวครับ อ้าวตายอีกครับ โอ้ยจอนนี้อือหือ โอ้โหฆ่าผมฆ่าหกแล้วนะ เอ้ยช่วยทีมได้เยอะช่วยทีมได้เยอะโอ้ยโดน skill โดนคีบอัดครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าฝ่ายคู่ต่อสู้ตายหมดแล้วนะครับก็เหลือตั้งอีกแปดวิหกวิตัวทาร่าถึงจะเกิดนะครับ เนี่ยครับก็เลยชนะมาได้ ก็ดูแล้ว <laughs> ทีมทีมนั้นก็เก่ง ทีมผมก็ธรรมดาหรือเปล่าโอ้โหเวทเมดฝั่งผมไม่โหดว่ะ แต่ดูแล้วหลักๆผมก็เป็นตัวแจกนะครับดูครับดูแรงผม แปดจุดแปด อ้าวไม่ได้ต่ำนะ แปดจุดแปด เนี่ยคือผมมาได้ช็อตสุดท้ายไงที่มาไล่ฆ่าแล้วก็ได้ assist นะครับโอเคนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ